สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ เนื่องจากว่าล่าสุดทางรัฐบาลก็ได้มีการออกมาตรการเพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ได้รับความเดือดร้อน โดยมีการออกโครงการใหม่มาเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงอายุเดือนละ สามพัน บาท ซึ่งตรงนี้จะให้ใครก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานคนดูแลญาติพี่น้องหรือว่าคนใกล้ชิดไปยื่นเรื่องที่พม.จังหวัด ซึ่งถ้าทางพม.อนุมัติก็จะมีการช่วยเหลือเงิน สองถึงสามพัน บาทต่อเดือนไปจนกว่าจะเสียชีวิตนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่พม.จังหวัดจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ แต่ล่าสุดนายวราวุธก็ได้มีการออกมาชี้แจงข่าวสารนี้นะคะ เกี่ยวกับการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนนิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุที่ได้รับเงินล็อตแรก ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ครอบครัวนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าจะของบเพิ่มในปี หกแปด ก็คือทางนายวราวุธศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ได้มีการออกมาชี้แจงกรณีที่มีการเข้าใจผิดเรื่องเงื่อนไขในการพิจารณาเงินครอบครัวอุปถัมภ์สำหรับการช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ยากจน ซึ่งไม่ได้ให้ทุกคนนั้นนะคะ นายวราวุธก็ระบุว่าต้องขออภัยหากการให้ข่าวก่อนหน้านี้จากอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุทำให้เกิดความสับสนเล็กน้อยโดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนจนถึง สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ได้มีการเปิดรับคำขอรับเงินครอบครัวอุปถัมภ์เพื่อดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งสามารถยื่นขอรับสิทธิ์ตามภูมิลำเนาได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุหรือว่าพม.จังหวัดนะคะ ซึ่งนายวราวุธก็ระบุว่างบประมาณที่กระทรวงได้รับในปี สองห้าหกเจ็ด นั้น ได้รับการสนับสนุนมาเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ครอบครัวเท่านั้น ซึ่งไม่สามารถครอบคลุมกับผู้สูงอายุทุกคนได้ แต่ในปีงบประมาณ สองห้าหกแปด เราก็จะติดต่อเพื่อขอให้ได้รับงบประมาณเพิ่มมากขึ้น แต่จะได้เท่าไหร่นั้นก็คงต้องรอประสานกับสำนักงบประมาณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนเงื่อนไขสำหรับการได้รับเงินครอบครัวอุปถัมภ์ นายวราวุธก็มีการระบุว่าจะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจน ไม่มีผู้ดูแล เช่นถูกทอดทิ้งอยู่เพียงลำพัง ผู้สูงอายุมีฐานะยากจน มีผู้ดูแลแต่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้ เช่น บุตรหรือญาติที่ดูแลไม่มีรายได้ หรือมีรายได้ไม่เพียงพอ หรือต้องลาออกจากงานมาดูแลขาดรายได้ประจำ ซึ่งตรงนี้ผู้ดูแลผู้สูงอายุต้องดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และผู้สูงอายุที่รอเข้าคิวรับบริการในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ หรือสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือมูลนิธิที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายนั้นก็สามารถขอรับเงินจำนวน สองพัน บาทนี้ได้ แต่ถ้าหากว่าครอบครัวใดมีความจำเป็นมากกว่านั้น ก็อาจจะได้มากถึง สามพัน บาทต่อครอบครัวนะคะ พร้อมทั้งมีการระบุทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า จำนวนเงินนี้ก็จะได้ทุกเดือนไม่ใช่ว่าได้ครั้งเดียวแม้ข้ามปีงบประมาณไปแล้วก็ยังได้รับอยู่นะคะแต่สิทธิ์เหล่านี้จะหมดไปเมื่อผู้สูงอายุนั้นเสียชีวิตหรือว่ามีลูกหลานรับไปดูแลนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะ สำหรับผู้สูงอายุที่คิดว่าเราเดือดร้อนจริงๆเราไม่มีผู้ดูแลก็สามารถให้ลูกหลานคนใกล้ชิดไปติดต่อที่พม.จังหวัดใกล้จังหวัดไหนอยู่จังหวัดไหนก็ไปที่จังหวัดนั้นได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้สามารถติดต่อได้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ถึงแม้ว่าในปีนี้จะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์เพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ครอบครัวแต่ว่าในปีงบประมาณหน้า สองห้าหกแปด ทางท่านวราวุธก็ได้มีการออกมาแจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะว่าจะของงบประมาณเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้ได้รับเงินกันเยอะมากขึ้นนั่นเองค่ะและสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ